สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่นะครับ ช่องโปโล ไฮโซนะครับ วันนี้ก็มาตามนัดนะครับ ที่คลิปก่อนที่ผมมาถ่ายม้าตัวนี้นะครับ แล้วเสี่ยท็อปบอกว่าอีกอาทิตย์หนึ่งมาดูใหม่นะครับ วันนี้ก็ถึงกำหนดแล้วครับ มันจะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีหรือว่ายังไงนะครับ มาดูกัน
หนักกว่าเก่า
ก็คือตัวนี้นี่เองนะครับ ตอนนี้กำลังอยู่ในมุมกล้องอยู่นะ มืดไม่เห็น เดี๋ยวจะให้ดูนะครับ ตอนนี้ ตอนนี้เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ ที่ดีนะ แต่ไม่มีขน <laughs> ขนมันหล่นครับไอเนี่ย แต่ แต่หนังมันดีขึ้นนะครับ มันกำลังรอที่จะเอ่อเกิดใหม่นะครับ ส่วนขนที่หล่นก็คือขนที่มันเป็นขี้กากนะครับ แล้วมันก็หมด เขาเรียกอะไรอะ หมดสภาพแล้ว มันก็เลยหล่นนะ ผมขอเรียกว่าหมดสภาพนะ <laughs> หมดอายุอะไรแบบเนี้ยครับ มันก็เลยหล่น คือมัน มันเป็นขี้กากตรงนี้แล้วมัน เหมือนว่ามันผลัด ผลัดขนมันออกมาด้วยครับ นะ แต่ แต่สังเกตได้ว่าเวลาผมลูบเนี่ยนะครับ มันลื่นนะ มันไม่ขรุขระนะครับ ถ้า เอ่อ มันไม่ดีขึ้นอย่างเงี้ย หรือว่ามันหนักกว่าเดิมนะครับ เวลาเราลูบเนี่ย มันจะขรุขระ แล้วก็เราจะเห็นได้ว่านะครับ เอ่อ มันจะกินเข้าไปในเนื้อนะครับ มันจะไม่ตกสะเก็ดนะครับ มันจะเป็นแผลแดงๆนะครับ เข้าไปในเนื้อเลยนะครับ แต่อันนี้มันเปลี่ยนแปลงนะครับ ไปในทางที่ดี เอาหลบให้ป๋าก่อน
อ่ะมาเชื่อตัวนี้นะ
เอามาหายบ่ ฮะ
ฮะ
มาหายบ่
เดี๋ยว
ใครเอาไปใส่ เอาป๋าเชือกก็เห็นอยู่นี่ เอาบัดนี้ <laughs> ป๋าบอกว่าม้าหาย มาแล้วม้าหายเหลือแต่เชือก เขาเอาไปมั้ง เขาไปเฮ็ดเกิบหรอวะ มาก็เห็น หาหมอบ่ โอ้ เขาไปหาหมอ ป๋าตกใจหมด มาแล้วเห็นแต่ขุม
นึกว่าแลนข้ามทงแล้ว
<laughs> เห็นแต่ขุมมา มาบัดบ่เห็น เอาเรามาต่อกันเลยครับ อยู่ฝั่งโน้นมืด ต้องมาอยู่ฝั่งนี้ นะครับ ก็ เป็นช่วงที่รอแค่ขนมัน เกิดนะครับ แต่ว่าหนังมันเริ่มดีขึ้นเยอะเลยนะครับ เวลาเราลูบเนี่ยเรียบนะครับ ไม่ขรุขระ โอเคครับ ก็เดี๋ยวรออีก อีกสักอาทิตย์หนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะมาถ่ายเอ่อให้ดูใหม่นะครับ การเปลี่ยนแปลงของ ของม้าตัวนี้นะครับ เพราะว่าม้าตัวนี้ ตอนอยู่ในแปลงนี้แบบเป็นขี้กากหนักเลยนะ นะครับ คือตอนนี้เราไม่ ไม่ได้เน้นเรื่องทายาสักเท่าไหร่นะครับ เราจะเน้นเรื่องความสะอาดนะครับ แล้วก็ให้ม้า รักษาตัวนะครับ เอ่อ ด้วยตัวเองนะครับ โอ้ กูตกใจหมด นะครับ คือม้าที่ เป็นโรคผิวหนัง เอ่อ ถ้าไม่ใช่แบบเรื้อรังอะไรเงี้ย เราจะไม่อยากให้ทายานะครับ แค่รักษาความสะอาดไว้ก็หายแล้วนะครับ นอกจากม้าที่ เป็นโรคผิวหนังแบบเรื้อรังนะครับ อย่างเช่นแบบ ไม่ได้เอาไปปล่อยแปลงก็เป็นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แพ้แมลงแพ้ยุงนะครับ พวกนี้เราจะเอายาช่วยนะครับ ทายาช่วยด้วยนะครับ แต่ว่าถ้าม้าแบบเวลาเราเอาไปปล่อยแปลงแล้วมันเกิดโรคผิวหนังอะไรอย่างเงี้ย คือ เราแค่รักษาความสะอาดมันไว้นะครับ เวลาเอามาอยู่ในคอก มันจะหายเองนะครับ เราไม่ต้องไปเปลืองทายา ไม่ต้องไปเปลือง ค่ายานะครับ อย่างตัวนี้ก็ ปล่อยแปลงก็ไม่เป็นเนาะ
ไม่เป็น
ใช่ไหม ตัวนี้ก็ไม่เป็นนะครับ
นี่ ชอบสะอาดแต่นี้
อืม
จะนอนเกือบที่
นะครับ ม้าบางตัวมันก็ ไม่ชอบสกปรกนะ ใช่ไหมเสี่ยท็อป
ครับผม
มันบางตัวในขี้ออกมาเนี่ยไม่เหยียบขี้ตัวเองด้วยนะ
มาสะอาด
ครับ แล้วก็เวลาขี้ออกมาก็ เอ่อ ไม่นอนทับขี้ตัวเองนะครับ
อันนี้นอนอยู่
คือม้าบางตัวเนี่ยแบบ ขี้เป็นที่เป็นทางมากนะครับ ขี้ตรงมุมนะครับ
ตัวก็กินที่ตัวเองก็มี
เสี่ยมุกก็เห็นกล้องแล้วก็จับ แปรงจับอะไรแปรงเลยนะ <laughs> ล้อเล่นล้อเล่นนะครับ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่เรา เอ่อ ปัดแปรงม้านะครับ รอมาทำกิจกรรมนะครับ ช่วงสี่โมง เสี่ยมุก ม้าเป็นอะไรเสี่ยมุก ทำไมพันขา
แบบเตะ
โดนเตะ โดนตัวไหนเตะ
จะบอก
เตะวันไหน วันนี้
เมื่อวานนี้
เมื่อวาน
ตอนเย็น
โอ้ นะครับ ต้องระวังด้วยนะครับ ม้านะ เพราะม้าไม่เคยอยู่ด้วยกัน ยิ่งระวังครับ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ ได้เวลาปัดแปลงนะครับ โรเครากับเตโร่นะครับ สีจะคล้ายๆกันนะครับ แตกต่างกันตรง เอ่อ ตรงที่ เอ่อ ขนาดของตัวนะครับ เตโร่จะอ้วนกว่านะครับ ส่วนโรเครา จะผอมนะครับ ดูออกไหมครับ เนี่ย มันจะผอมกว่านะครับ แต่สีคล้ายๆกันนะครับ หน้าตาก็ แตกต่างกันอยู่ครับ อย่ากัด อย่ากัดกัน โอ้ย อยู่ด้วยกันก็รักกันหน่อยสิ บางตัวก็ชอบหยอกนะ ชอบหยอกเพื่อนอยู่ข้างๆนะ หยอกไปหยอกมา เอาจริงนะครับ บางตัวน่ะ หยอกไปหยอกมากัดกันจริงอีก เตะกันอีก อันนี้ก็เป็นน้ำอะไรครับ เสี่ยท็อป น้ำสเปรย์กันแมลงเหรอ
ครับผม
ผสมอะไร เขาบอกผสมน้ำ น้ำยาอะไร น้ำส้ม อะไร สายชูบ่ ใช่ไหม
อืม ชาชู
ได้กลิ่นน้ำ อืม ได้กลิ่นน้ำส้มเลยอะ
กินน้ำส้มชายชูกับ
กับตะไคร้
ยา ไล่แมลง
กับ น้ำมันตะไคร้ใช่ป่ะ นะครับ กลิ่นตะไคร้
จะไม่คนไหนอาผสม
ผมไม่ได้ผสมครับ
ไม่ใช่คุณเบิ้งเราผสมนะ
ไม่ใช่ผมครับ ผมไม่ได้ผสม เพราะว่า
ได้อยู่ไล่แมลงมีอยู่
อืม ไล่ดีไหม
นี่ สูตรคิดค้นเองเหรอ <laughs> ไม่มีขาย
อืม ไม่มีขาย <laughs> ก็ฝากไว้นะครับใครที่ หาวิธีไล่แมลงยังไม่ได้นะครับ ให้กับวัวควายนะครับ หรือว่าสัตว์เลี้ยงของท่านนะครับ ก็เป็นสูตรของที่นี่นะครับ เอ่อ เอาน้ำส้มสายชูนะครับ ผสมกับ เอ่อตะไคร้หอมนะครับ กลิ่นมันจะแรงขึ้นนะครับ แล้วก็ ไล่แมลงได้ดีด้วยนะครับ อันนี้ก็ฝาก ให้กับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่ อยากจะไล่แมลง ให้กับ สัตว์เลี้ยงนะครับหรือว่าม้าของท่านนะครับ ก็โอเคครับคลิปนี้ก็ หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับ เอฟ ซี ที่มีสัตว์เลี้ยงนะครับอยากจะ ไล่แมลงไล่ยุงนะครับก็ทำตามสูตรนี้นะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็ ขอลาเพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ